สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ชั่วโมงนี้มาพบกับครูโน้ตอีกแล้วนะครับ ในสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ วันนี้เราจะมารู้จักกับการทำความสะอาดและดูแลรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายการทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ 2. เขียนวิธีการดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ 3. เห็นความสำคัญของการทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ชวนกันมาคิดนะครับ การดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้ามีผลดีอย่างไร อีกทีนะครับ การดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้ามีผลดีอย่างไร เรามาดูเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราจะพบเห็นได้ในบ้านของนักเรียนทั่วๆไปนะครับ มีอะไรบ้าง โทรทัศน์ พัดลม ตู้เย็น มีไหมครับ นี่มีเครื่องเสียง เตาไมโครเวฟ กระติกน้ำร้อน เตารีดนะครับ เมื่อบ้านของเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้ว เราได้ใช้งานไปแล้ว เราก็ต้องรู้จักวิธีการดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับ เพื่อเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นจะได้อยู่กับเราไปนานๆ ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อบ่อยๆ หรือว่าเสียเงินไปซ่อมนะครับ เรามาดูเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดแรกก็คือโทรทัศน์นะครับ ทุกบ้านต้องมีแน่นอน การดูแลรักษาคือตั้งโทรทัศน์ให้ห่างจากผนังอย่างน้อย 10 เซนติเมตร ไม่ควรปรับจอภาพให้สว่างมากเกินไปนะครับ จะทำให้หลอดภาพเนี่ยเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกตินะครับ เมื่อเลิกใช้งานแล้วควรถอดปลั๊กทุกครั้ง การทำความสะอาดนะครับ ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นบิดหมาดๆแล้วก็เช็ดนะครับ ต่อมาคือตู้เย็น การดูแลรักษานะครับไม่ควรเปิดปิดตู้เย็นบ่อยๆจะทำให้กินไฟมากๆเลยนะครับ ไม่ควรใส่ของในตู้เย็นจนแน่น เพราะจะทำให้ความเย็นหมุนเวียนไม่สะดวกนะครับ หมั่นละลายน้ำแข็ง ในช่องฟรีซนะครับเราจะต้องถ้าเราเห็นว่าจับตัวเป็นก้อนแข็งแล้วเราต้องกดปุ่มละลายน้ำแข็งด้วยนะครับ ตั้งอุณหภูมิภายในตู้เย็นให้เหมาะสมตามคู่มือเลย การทำความสะอาด ให้ใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดภายนอกตู้เย็น ภายในให้ใช้ผ้าชุบน้ำยาทำความสะอาดบิดหมาดๆแล้วก็เช็ดนะครับ ต่อมาคือพัดลม การดูแลรักษาคืออย่าเสียบปลั๊กทิ้งไว้ ควรวางพัดลมให้ห่างจากผนังห้องประมาณ 10-12 นิ้วนะครับ การทำความสะอาด ถอดใบพัดลมและตะแกรงครอบใบพัดลมไปล้าง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เนี่ยครูเชื่อว่า ต้องเคยถอดตะแกรงพัดลมและใบพัดลมไปล้างทำความสะอาดบ้างแน่ๆเลยใช่ไหมครับ มีใครเคย ทำความสะอาดพัดลมบ้าง เมื่อเราล้างตะแกรงและใบพัดลมเสร็จแล้วควรจะปล่อยให้แห้งก่อนนะครับก่อนที่จะนำมาประกอบกับเข้าที่เดิม ไฟช็อตนะครับถ้าเรายังเอามาประกอบตอนที่ยังเปียกๆอยู่ ต่อมาครับเครื่องเสียงการดูแลรักษา ไม่ควรใช้ของแหลมหรือของมีคมงัดแงะเครื่องเสียงในกรณีที่แถบบันทึกเสียงติดแถบบันทึกเสียงก็คือแผ่นซีดีนั่นเองนะครับปัจจุบันนี้ครูเชื่อว่าน่าจะ มีเฉพาะแผ่นซีดีแล้วนะครับคงไม่มีตลับเทปคาสเซ็ตแล้วล่ะ การทำความสะอาดภายนอกใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดฝุ่นนะครับภายในเราควรใช้น้ำยาล้างหัวเทปเดือนละ1ครั้งก็พอถ้าเราฟังบ่อยนะครับ นี่มาถึงกระติกน้ำร้อนกันบ้างบางบ้านก็มีบางบ้านก็ไม่มีนะครับตัวนี้ การดูแลรักษาห้ามเสียบปลั๊กทิ้งไว้ ไม่ควรวางกระติกน้ำร้อนใกล้บริเวณที่มีน้ำนะครับถึงแม้ว่าชื่อ ของเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดนี้คือกระติกน้ำร้อนแต่ว่า ก็ไม่ควรเอาไปวางไว้ที่ที่มีน้ำนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ไฟช็อตได้นะครับ การทำความสะอาดภายนอกใช้ผ้าชุบน้ำที่ผสมน้ำยาล้างจานบิดหมาดๆไม่ต้องใส่เยอะนะครับน้ำยาล้างจานใส่ให้เจือจางที่สุดก็พอนะครับ ภายในถ้าหากว่ามีตะกอนเนี่ยเราควรเทน้ำออกให้หมดนะครับ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่านั่นแหละครับทำความสะอาดเทน้ำออก นี่นะครับเตารีดทุกบ้านต้องมีแน่นอนนะครับไม่งั้นเสื้อนักเรียนก็จะยับนะครับจริงๆเสื้อครูก็ยับนะครับเนี่ย การดูแลรักษานะครับคือเตารีดต้องแห้งอยู่เสมอนะครับ ปัจจุบันนี้เตารีด บ้านนักเรียนอาจจะไม่ใช่เตารีดธรรมดาแล้วอาจจะเป็นเตารีดไอน้ำ นักเรียนก็อาจจะงงได้ว่าเอ๊ะทำไมเตารีดต้องแห้งอยู่เสมอ อย่าลืมนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้า กับน้ำเนี่ยเป็นของที่ไม่ค่อยจะถูกกันนะครับเพราะอาจจะทำให้เราถูกไฟช็อตได้ถึงแม้จะเป็นเตารีดไอน้ำก็ต้องใส่น้ำในจุดที่ใส่เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ตอนใส่น้ำเราก็ราดให้เปียกทั่วไปเราอาจจะถูกไฟช็อตได้นะครับ เราควรทาน้ำมันหล่อลื่นหรือว่าเทียนไขนะครับ ในการดูแลรักษาเนี่ยนักเรียนจะงงเอ๊ะทำไมใส่น้ำมันหล่อลื่นตรงไหน จริงๆจะเป็นน้ำมันเฉพาะเลยนะครับสำหรับ การใช้แบบนี้นะครับเตารีดหรือเทียนไข เอามาทาที่ตัวแผ่นความร้อนแล้วก็เอาไปเช็ดกับผ้าสะอาดนะครับจะทำให้เตารีดเนี่ย ลื่นและมันได้นะครับก็คือจะไม่เป็นสนิมและทำให้รีดได้ดีนะครับ การทำความสะอาดถอดปลั๊กและใช้ผ้าแห้งเช็ดให้ทั่วเตารีดนะครับ เตารีดที่มีรอยไหม้นะครับนักเรียนจำไว้เลยนะครับถ้าเตารีดเรามีรอยไหม้ ให้ถูเตารีดกลับไปกลับมาบนใบตองนะครับ ด้านที่มีนวลนักเรียนงงและด้านที่มีนวลคือด้านไหนด้านที่มีฝุ่นขาวๆนั่นแหละนะครับ ถูไปถูมาเดี๋ยวจะสะอาดเองนะครับ หมดแล้วนะครับการทำความสะอาดและดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านให้อยู่กับเราเป็นนานๆทำให้เราประหยัดและก็ไม่ต้องเสียเงินไปให้ช่าง ที่เขารับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะครับ สรุปบทเรียนในชั่วโมงนี้นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดต้องการการดูแลและทำความสะอาดอย่างถูกวิธี เพื่อให้เก็บรักษาได้นาน และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายกับครอบครัวเห็นไหมครับถ้าเราดูแลรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างดี เราก็จะประหยัดช่วยพ่อแม่ประหยัดได้อีกทางหนึ่งนะครับ นี่มาทำกันบ้านกัน นักเรียนที่ได้รับใบงานไปแล้วนะครับให้นักเรียนดูใบงาน เรื่องการทำความสะอาดและดูแลรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนของครูนะครับ เห็นไหมครับ หน้านี้จะแบ่งเป็น2ด้านก็คือวิธีการดูแลรักษา ชื่อเครื่องใช้ไฟฟ้าและการ ดูแลรักษาคืออะไรชื่อเครื่องใช้ไฟฟ้า มี2ข้างนะครับครูให้นักเรียน เลือกเครื่องใช้ไฟฟ้ามาคนละ2ชนิดนะครับและบอกวิธีการดูแลรักษาด้วย นะครับเสร็จแล้วเก็บงานไว้ เอามาส่งครู ในชั่วโมงหน้าด้วยนะครับผม สำหรับบทเรียนในครั้งต่อไป เราจะมาเรียนเรื่องมารยาทในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่นนะครับ สนุกไหมครับ การเรียน การงานอาชีพ เรื่องการดูแลทำความสะอาดเครื่องใช้ในบ้านนะครับ นักเรียนคงจะได้ความรู้จากเรื่องนี้เทคนิคต่างๆ เอาไปใช้ มีประโยชน์อย่างแน่นอนจริงไหมครับ เอาไว้พบกันชั่วโมงหน้ากับครูโน้ต ส่วนชั่วโมงนี้ สวัสดีครับ